สวัสดีครับ พบกับวิน Challenger นะครับ วันนี้นะครับเรามีอุปกรณ์ชิ้นใหม่มานำเสนอเป็นของเล่นเป็นเขาเรียกว่าโล่หมีเนาะ เป็นโล่หมีเอ่อที่ว่าเรียกว่าโล่หมีเพราะรูปทรงมันเหมือนหมีไง
นะขอชมนะครับขอชมนะ
อยากรู้คุณก็พิมพ์คำว่าหมี
<laughs> มันจะขึ้นอย่างอื่นนะสิ
อ่าเห็นหมีหนูไหมอ่ะ
<laughs>
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้
มันก็จะมีคำถามอยู่ในหัวข้อนึงเนาะทำไม ซี อี โอ เขาไม่มาทำเอง
เออนั่นดิ
อยู่ๆโทรมาบอกเออว่างมาทำไหม พอดีแบบ อยากจะรีบรีวิวเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะเกิดนึกคึกอะไรอยากรีบทำวันนี้สุดท้ายคือเมา
อย่าเอาความจริงมาพูดแหม
อ่ะเฮ้ยเราเกือบลืมไปนี่โล่นี้เป็นของ WarOx นะฮะ
อ่าก็ต้องบอกขอขอบคุณทางสปอนเซอร์โดย War Ox นะครับผมอ่า
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ WarOx มาก ผมประทับใจโล่นี้มากเลยจริงโดยโล่ตัวนี้เนี่ยนะเท่าที่ดูเนี่ยถ้าเอาไปลงสนามเนี่ยมันก็จะโคตรโกง
ยังไงครับ
คุณก็บุกแต่ไปข้างหน้าดิคุณก็เดินลุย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 เข้าไป
อ๋อเหมือนโลบิสใช่ไหมหรือโลบิสใช่ไหม
เออคุณได้ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยความสูง อ่าสักครู่นะเขาเปิดโพยอ่ะ
มีเปิดโพยกันด้วยนะ
ได้ตัวนี้เนาะสูงเนี่ยแปดสิบห้าครับผมอ่านี่ จากนี้ถึงนี้สูงแปดสิบห้าเซนติเมตรนะเซนติเมตรนะ
อ่าสูงแปดห้าเซนติเมตรนะก็ประมาณว่าเกือบเท่าตัวเลยเกือบเท่าตัวคนเลย
อ่า ใช่ ส่วนส่วนกว้างเนี่ยคือจากนี่ถึงนี่เนี่ยอ่ามีอยู่ที่ห้าสิบหกเซนติเมตรนะ
ห้าสิบหกอ่าสูงก็คือสูงแปดสิบห้ากว้างห้าสิบหก
อ่า ส่วนน้ำหนักเนี่ย ก็อยู่ราวๆสามกิโลเนาะ
อ่าสามกิโลโดยประมาณ
ไม่รู้อะแต่แต่บางคนอาจจะแบบคงไม่ใช่สามแล้วมั้งก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
อ่าแล้วแต่คนถือถ้าเกิดคนไม่เคยถือจะดูหนัก
แต่ เออแต่
แต่ถ้าเกิดคนแบบยกเวทยกอะไรมาบ่อยๆก็จะถือจะดูเบาๆหน่อย
อ่าส่วนวัสดุเนี่ย มันเป็นโพลีคาร์บอเนตมันก็คือพลาสติกแข็งนั่นแหละเขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นโพลีคาร์บอเนตเนาะนี่นะแต่ถ้ามันมีรูหน่อยนะโอ้โหจะดีมากเลย
มันก็สามารถจะมองด้านหน้าได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเขาเรียกถ้าว่างถ้าคลิปเราว่างพอเดี๋ยวเราจะทำ
ใช่
ดี ไอ วาย ตัวนี้ให้ดูกันอีกู
มีร
อ่า
มีไฟ แล้วมันก็จะเหมือน
เจ บิส
อ่า
<laughs> นี่ฮะก็คือแค่แค่ขนาดนั่งย่อนี่ก็คือจะกันได้แทบแทบจะทั้งตัวแล้ว นะอะไรประมาณนี้อ่า
อ่าเห็นเห็น คร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราจะมีการทดสอบให้ให้ดูเนาะ
อ่าทดสอบด้วย
โดยอุปกรณ์การทดสอบเรานี่ถ้าคุณจะเห็น
อ่าเดี๋ยวเอาเอาเข้ากล้องหน่อยครับเข้ากล้องหน่อยครับ
อ่านี่ตัวนี้ก๊อกสิบเจ็ดอ่าต้องบอกว่าขึ้นโดยอุปกรณ์ลากหญ้าทั้งหมด
ก็คือว่าเอามา custom ใหม่ให้มัน่ดูดีทั้งหมด
ใช อ่าอยากให้แจงเลยรายละเอียดเยอะมาก
<laughs>
แต่ยิงดีอ่ะยิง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 สู้พอๆกับตัวเป็นหมื่นอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเรามารีวิวโล่นะไม่ใช่มารีวิวปืนใจเย็นๆ
อ่า อ๋อไม่ได้รีวิวปืนใช่ไหมโอเค
<laughs> แอบอันนี้กะจะขายของตัวเองอย่างเดียวเลย
<laughs> รู้ดีกว่า
เฮ้ย
เย้ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปทดสอบโล่นี้เลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง การใช้งานยังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปชมการทดสอบกันเลยครับผม เราจะมาทำการทดสอบเนาะโดยเป้า นั่นคือเป้าของเรา
เอาเป้าแค่นี้เลยนะ
เอ้า มันเป้าเล็กๆนั่นแหละดี เพราะเราจะได้ดูการคุมปืนว่าเฮ้ยมันคุมได้ดีขนาดไหนหรือเปล่าไง
อ๋อก็คือแบบเชิงในการเล่นอะไรวันนี้ว่าเอ้ยเออมี
เออ
step ว่าเอ้ยเราต้องบุกยังไงแบบใช้โล่ยังไงใช่ไหม
เออ ใช่ จะได้ฟังเสียงด้วย เฮ้ยว่าเออตอนถือโล่แล้วเอาปืนวางเงี้ยมันยิงดังแก้งแก้งไหมมันโดนหรือเปล่า
อ๋อก็คือว่าต้องใช้ในการแบบเสียงเอา
ไหม เออ
อ่า
อ่ะ แล้วก็แน่นอนว่าแว่นก็ต้องอย่าลืม
อ่าแว่นป้องกันนิรภัยนะจ๊ะ
อ่ะมี magazine มีสองแม็ก โดยแต่ละแม็กก็ใส่สิบเจ็ดนัด เราก็จะยิงทั้งสิบเจ็ดนัดสองแม็กนี่แหละ
อ่า ก็คือใส่ให้ดูสมจริง
เออใส่ให้ดูสมจริงมีสิบเจ็ดนัด มีคำสั่ง reload ด้วย ตอนเรา reload แล้วก็อะไรก็ว่าไปก็เดี๋ยวให้เพื่อนมาซ้ำเติมอะไรอย่างงี้ อ่ะ
นะ
ไปไปไป reload โอเค
สวยงามเป็นไงบ้างครับของเล่นประจำตัวของท่านรู้สึกไงตำแหน่งนี้ shield guard
โอเคเลย
โอเคนี่คือ
ดีดี
ดี
ชอบชอบ ชอบเลยอ่ะ
ท่าสวยเหลือเกิน ถ้าใครสนใจโล่หมีตัวนี้นะครับผมติดต่อกันที่ Vlog กันได้เลยนะครับผมนะอ่าเพราะว่า Vlog เนี่ยเขาจำหน่ายโล่ตัวนี้เนี่ยเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีของอยู่หรือเปล่านะ
อ่าเราไม่รู้
อ่าเพราะเรา เพราะเราได้มาปุ๊บเขาบอกว่าใกล้จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจโล่ตัวนี้รีบไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Challenger นะครับผมสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีจ้ะ
ไปนอนก่อนแล้วเมา
จ้ะเฮ้ยมันยังเหลืออีกนิดนึงไม่ใช่เหรอ
เหลืออะไร
เนี่ย
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยยิงได้
งงแงงงแงงอยู่ในหัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย
เออ เออ ได้ได้เฮ้ยมันยังยิงได้อยู่